ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมด ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็ดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านริมนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ตามด้วยหนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ Chariot ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้ค่ะ หรือตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมีความต่างค่อนข้างเยอะ ต่างฐานะ ต่างสังคม อืม นะคะ เอ่อ ต่างทัศนคติ ต่างความคิด คือประมาณว่าชอบอะไรอ่ะคือไปคนละทิศคนละทางเลย ชอบคนละอย่าง เออ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอเจอหน้ากันบ่อยสักเท่าไหร่ คืออาจจะนานๆทีเจอหน้าทีต้องข้าม ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูในเรื่องของงานการก่อนนะคะ เออ ไพ่งานการเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเด่น การงานกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ใครที่อยากที่จะได้ เอ่อ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้นะ เป็นช่วงแบบทำคะแนนมากๆ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หลายๆท่านมี เอ่อ ผู้ยงผู้ใหญ่เนี่ยจะได้เห็นผลงานของเรานะคะ แล้วก็ความ เอ่อ งานเนี้ยจะทำให้มีอนาคตที่สดใสมั่นคงด้วยนะคะ อืม นี่ เห็นไหมไพ่เงินเต็มที่เลย แปดเหรียญเลยนะคะ อ่ะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ กวางมองว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ คนนี้จะเข้ามาเป็น passion ให้เรา จากที่ธาตุน้ำเนี่ยอาจจะมีความเหงาหงอยเศร้าส้อย เบื่ออยากอยู่คนเดียวมาในช่วงต้นเดือนหรือช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้อืม คนนี้นะคะจะเข้ามาผลักดันเรา เออทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสดใสมากขึ้นนะคะอืมมาเป็น passion ให้กันและกันก็เป็นไปได้นะคะส่วนเอ่อของคนมีคู่เนี่ยนะคะคนมีคู่กวางมองว่าความรักเนี้ยยังไปได้สม่ำเสมอนะคะแต่บางบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่เขา มีความแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็มีนะ นะคะเออหาความสม่ำเสมอกับเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ก็มีเช่นเดียวกันแต่ถามว่ายังคบกันได้ไหมก็ยังคบกันได้ค่ะยังคงเป็น passion ให้กันและกันอยู่นะคะยังมีความคิดถึงกันอยู่นะเออบางทีการที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความตื่นเต้นในชีวิตเราไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะเอามาดูกันต่อค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะมีไพ่เก้าถ้วยนะคะแล้วก็เอ่อเด็กถือเหรียญค่ะตามด้วย Magician นะคะกวางมองว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเก่ง เออพูดเก่งมีวาทศิลป์ดีนะคะแล้วก็เวลาคุณงอนหรืออะไรแบบเนี้ยเขามักจะ เข้าประชิดตัวเก่งเออเข้ามาพูดหากลยุทธ์ต่างๆทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกอารมณ์ดีดังนั้นน่ะคนข้างๆคุณน่ะในช่วงนี้นะคะอืมกวางมองว่า เวลาทำอะไรด้วยกันน่ะมันจะแฮปปี้มากๆเลยนะดังนั้นไปหากิจกรรมร่วมกันทำเยอะๆนะเอออย่างเช่นไปทานข้าวนอกบ้านนะคะเอออาจจะไปเออพักผ่อนต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะหรือเออชวนกันไปดูหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะเออไปหาอะไรที่มันเออเป็นกิจกรรมร่วมกันทำสองคนอย่างเงี้ยค่ะกวางคิดว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกระชับมากขึ้นแล้วมันจะมีความสุขเพราะว่าตัวคุณน่ะทั้งสองคนเนี่ย เอ่ออารมณ์เป็นแบบ เติมความรักเติมความสุขให้กันและกันน่ะ นะคะคุณก็เติมความสุขให้เขาเขาก็เติมความสุขให้คุณนะคะส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะกวางบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยการกลับมาพูดคุยครั้งนี้จะเป็นการพูดคุยแบบเริ่มต้นใหม่ไฟแรงมากๆเลยเขาจะแบบจู่โจมคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะชัดเจนแต่การชัดเจนครั้งนี้กวางต้องบอกนิดนึงค่ะ มันไม่ได้เร็วอ่ะ มันจะแบบ slow motion เออช้าๆแต่ชัวร์ เออแบบนี้ดีกว่าไหมเออนะช้าๆแต่ชัวร์นะคะแล้วก็อารมณ์อืมเป็น เป็นคู่ที่แบบช่วยกันทำมาหากินอยู่นะค่อนข้างดีค่ะ อ่ะมาดูต่อนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะไพ่ Judgment ค่ะไพ่สี่ไม้ค่ะแล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ เอ่อคนโสดนะกวางอยากให้เปิดโอกาสให้ตัวเองมากๆเลยนะในช่วงนี้นะอืม เนี่ยไพ่ทางคนโสดเนี่ยค่อนข้าง work เลยนะ อยากให้เปิดโอกาส เปิดอกเปิดใจค่ะ เออ อย่าไปอคติ อย่าไปหมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะ แบบ เออ คุณอาจจะมีอดีต มีความหลัง เออ มีความหลัง <laughs> มีความหลังกับ เอ่อ ความรักมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อย ปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยมันไป คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆค่ะ เห็นไหม ไพ่หนึ่งถ้วยค่อนข้างดีค่ะ ความรัก ครั้งเนี้ย คนคนนี้นะคะ กวางคิดว่ามีโอกาสเป็นคู่เลยนะ เป็นคู่แบบคู่บุญคู่บารมีอะค่ะ คู่ที่สามารถอยู่ด้วยกันแบบระยะยาวไปนานๆอะไม่ใช่แบบว่าคู่ที่เป็นทางผ่านอะเออคิดว่าอาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันมีไพ่ judgment ขึ้นมา judgment เนี่ยในเรื่องของกรรมเนาะอ่าเรื่องของพรหมลิขิต destiny นะคะ แล้วก็มาคู่กับไพ่สี่ไม้ สี่ไม้คือความมั่นคง คือ family เออ ดังนั้นน่ะความรักใหม่ๆที่คุณจะได้นะคะ มีโอกาสเป็นความรักที่มีความมั่นคง ระยะยาว แล้วเป็นคู่ที่แบบ เออคู่บุญน่ะ เออ นะคะ อ่ะ เพราะมันมีไพ่อันนี้ขึ้นมาด้วยนะ เออ คู่บุญน่ะ ช่วยกันทำมาหากินอย่างที่กวางบอกไปก่อนหน้านี้เนาะ เออ ช่วยทำมาหากินนะคะ ส่วนไพ่มันก็กวางคิดว่าในเดือนนี้มันค่อนข้าง happy ending อะค่ะ ไม่ว่าจะสถานะความสัมพันธ์ใดๆนะคะ คนมีคู่อ่ะ ก็ดูแล้วก็มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้มีปัญหากันอยู่ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเขาก็มาง้อนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบตึงมาแล้วหลายวันงอแงมาแล้วแล้วหลายวันเนี่ย จะให้เขาง้ออย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องเนาะ เออ เราก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรปล่อยใจบ้าง เออ ปล่อยใจบ้างแบบ เออ มาง้อ ก็ ก็โอเคนะ อืม อย่าตึงเกินไปนะคะ เออ เนี่ย แล้วก็จะเคลียร์ปัญหา ไปในทิศทางที่ดีนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ จะหาทางออกเจอนะ แล้วก็กลับมา กลมเกลียวกันเหมือนเดิม ใคร ที่อยากมีน้อง นะคะ ใครที่อยากมีน้อง เอ่อ ในเดือนนี้ก็มีสัญญาณขึ้นมานะ อืม มีสัญญาณขึ้นมา มีโอกาสที่จะมีน้องนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีอาจจะต้องคุมไว้ก่อนนะคะ อืม นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำ ความคิดว่าค่อนข้างโอเคเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมอีกดีกว่านะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ ในมุมมองความรักของเขาคืออะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามกันค่ะ มาดูในมุมมองความรักของเขา ความคิดของเขาต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีไพ่แปดไม้ค่ะ ตามด้วยควีนถือดาบค่ะ แล้วก็ห้าดาบค่ะ เออ ดูเหมือนเขาค่อนข้างกลัวคุณนะ <laughs> เออ นะ วันนี้มันจะมีความดุด้วยนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเกรงอกเกรงใจนะคะ บางทีก็กลัวเลยแหละนะคะ ว่า เออ เวลาแต่ละคำพูดที่เขาพูดไปเนี่ย เขาจะมีความระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เออ แล้วก็มีไพ่ห้าดาบขึ้นมานะคะ เขามองว่าในตอนนี้เหมือนตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันเลยนะคะ หรือถ้ามีเวลาให้กันเนี่ย เหมือนเวลาคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันนะ เหมือนเวลาเขา เอ่อ อยากจะพูดอะไรเนี่ย คุณอาจจะไม่ค่อยได้ฟัง เออ เขาอาจจะมีความน้อยใจอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เราอาจจะต้องเป็น good listener หน่อยนะคะ พยายามฟังให้เยอะๆนะคะ อืม เพื่อที่ทำ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อได้นะคะ เออ นอกจากนี้นะคะ เออ กวางยังมองเห็นนะคะว่าเหมือนตัวคุณอาจจะยุ่งอยู่กับเรื่องงาน อืม อย่างที่เราดูไปในช่วงแรกนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักอะว่าในตอนนี้คุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งเนาะ เออ อาจจะได้แบบย้ายงานหรืออะไรแบบเนี้ย ดังนั้นน่ะเหมือนคุณอาจจะโฟกัส ที่งานมากเกินไป แล้วแบ่งเวลาไม่ค่อยแบบสมดุลสักเท่าไหร่ นะคะ เขาก็อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจในตรงนี้นะคะ ถามว่าเขาอยากพูดไหม กวางก็คิดว่าเขาก็อยากพูดแหละ แต่ว่า ก็กลัวคุณน่ะนะคะ กลัวคุณน้อยใจ กลัวคุณโกรธอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะกลัวคุณรำคาญค่ะ อืม นะคะ อ่ะ มาต่อกันนะ ไพ่เดทค่ะ ตามด้วยอัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ Emperor ค่ะ เหมือนบางทีอ่ะ การที่พูดคุยกันเนี่ยค่ะ คุณอาจจะมีความใจร้อน มีความหุนหันพลันแล่นอะไรเงี้ย เขาอะรู้สึกว่าเขารับไม่ทัน เออ เขารับไม่ทัน เขาอยากให้คุยกันแบบดีๆ อลุ่มอร่วยนะคะ แบบประนีประนอมอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วในตอนนี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ กวางมองว่าตัวเขาพร้อม ที่จะเอาชนะปัญหา พร้อมที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องปัญหาว่าตัวเขาเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูแล้วไม่ค่อยมีอนาคตสักเท่าไหร่ เออ นะ พอตรงเนี้ยเขาได้รับรู้แล้ว เขารู้ถึงปัญหาแล้ว ถ้าคุณได้บอกเขา เขา เขารู้ถึงปัญหาแล้ว เขาพร้อมที่จะ แก้ไข พร้อมที่จะวางแผนชีวิตของเขา ให้มันดูเอาแน่เอานอนมากขึ้นค่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม สู้อยู่เด้อนะคะ หรือในตอนนี้คุณพยายามที่จะหายจากชีวิตเขานะคะ เออ เขาก็จะพยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ ทั้งที่ ทั้งที่มันไม่ใช่ตัวเขาอะ เออ การที่จะต้องเข้าหาใครสักคนหนึ่งอะ กวางคิดว่า มันไม่ใช่ตัวเขา ตัวตนของตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ เป็นคนที่แบบรักในศักดิ์ศรี หยิ่ง เวลาโกรธก็คือ ก็คือโกรธเลยอะ จนกว่าคุณจะมาง้ออะไรแบบนี้นะคะ อืม คือตึงไปเลยนะคะ ไม่รู้จะตึงอะไรขนาดนั้น เออ นะ เออ อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะ แล้วก็ เออกวางมองว่าปัญหาต่างๆ เขาพยายามที่จะจบปัญหานะ อืม ถ้าคุณกับเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามนะ สมมุติ เออ ไม่ใช่สมมุติสิ กวางต้องพูดว่า ตัวอย่างนะคะ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของมือที่สาม เขาก็พร้อมนะคะ ที่จะจบ กับมือที่สาม แล้วกลับมาหาคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆค่ะ เออ เรื่องราวอะไรอ่ะ กวางนึกไม่ออกนะตอนเนี้ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้น อืม อาจจะเขา เออ ชอบหนีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเขาหนีไปเที่ยวนะคะ เออ เขาก็จะ เออ หยุด หยุด เออ อาจจะแบบไม่ได้หยุดเลย ถ้าหยุดเลย มันก็จะดู ดู ดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เขาก็อาจจะค่อยๆถอย แล้วก็ค่อยปรับ เปลี่ยนตัวเองนะคะ อืม ให้เวลาเขาหน่อยเนอะ นะ ให้เวลาเขาหน่อยเนอะ อ่า กวางขอดูความรู้สึกเขาได้ไหมคะ ขอความ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้เหมือนคอนแทคกันแบบ เพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้นะคะ มาดูความรู้สึกกันค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แอบวางขอหนึ่งใบค่ะ หกเหรียญค่ะ อืม พร้อมทุ่มเทให้คุณเต็มที่ สามเหรียญนะคะ อืม แล้วก็ตามด้วย The Star ค่ะ คือ คนคนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะ เขาค่อนข้างแบบ เอ่อ แอดไมร์คุณมากๆเลยเนาะ เออ ชื่นชมในตัวคุณอะไรแบบนี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเปย์ เออ นะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย อยากคบกับคุณแบบไม่เอาเปรียบอะ เออ ไม่ได้คบเพื่อหวังผลประโยชน์ เออ ว่าอย่างนั้นน่ะแหละนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยให้คำปรึกษาเขาดีมาก เป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่บ้านมากๆเลยนะคะ เออ การที่ชีวิตเขาอาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ย เขาก็รู้สึกว่ามีคุณเป็นที่พึ่ง มีคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะ นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ กวางขอเปิดไพ่แนะนำอีกนิดนึงนะคะว่า มีอะไรที่ไพ่อยากแนะนำ ให้กับ เอ่อชาวธาตุน้ำในเดือนนี้ไหมเอ่ยนะคะ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะไพ่แนะนำเขาบอกว่า True Love ค่ะก็คือความรักที่แท้จริงเนาะเอ่อในช่วงแรกที่เราเปิดไปเนี่ยมันมีไพ่ Judgment มีไพ่สี่ไม้มีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะไพ่เหล่านี้ที่ขึ้นมาบอกเนี่ยหมายถึงตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะเป็นความรักที่สามารถ เอ่อคบหาดูใจกันไปได้ระยะยาวและมีอนาคตร่วมกันได้นะคะไม่ใช่แบบคู่ที่แบบ ดอกไม้ริมทางไปแบบแป๊บๆเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะเออดังนั้นพอมันเป็นความรักแบบนี้แล้วค่ะควรค่าแก่การรักษาเนาะเออเราอาจจะต้องใช้ความรักใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้เวลาให้มากๆค่ะอืมบางคิดว่าใช้เวลาด้วยกันเยอะๆนะจะได้รู้ใจกันและกัน นะคะได้รู้ความคิดของอีกฝ่ายเป็นแบบไหนเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะคะอ่ะค่อนข้างดีนะคะไพ่ขึ้นมาย้ำแล้วล่ะไพ่แนะนำอะว่าความรักอะ ที่คุณมีอยู่ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ ควรค่าแก่การรักษา ใครที่แบบขี้งอนจัดๆเลยนะคะขี้งอนมากๆตึงมากๆเอาแต่ใจมากๆคงต้องลดลงมานิดนึงลดอีโก้เหล่านั้นลงมานิดนึงนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปแบบ stable ได้อะ ไม่งั้นมันจะงองแงงงองแงต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความนะคะไพ่ไพ่ข้อความวันนี้กวางจะใช้ไพ่อันไหนดีนะ นี่ดีกว่า ใช้ไพ่ Twin Flame ละกันเออไหนๆก็จะเป็น True Love และ True Love ก็คือ Soulmate Twin Flame คู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะเออ คู่บุญบารมีเนี่ยก็คือช่วยกันสร้างได้นะคะอืม มาดูเขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย <laughs> เขาบอกว่าคุณเนี่ย เออเหมือนเป็นแสงสว่างอะในโลกของเขา เห็นไหมจำได้ไหมว่าเออมีไพ่ที่บอกในเรื่องของความคิดเขาว่าคุณเนี่ยเป็นคนคอยแก้ปัญหาให้เขา เออเวลาที่เขาแบบ ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีนะ มาหาคุณคุณคือคำตอบ เออ จริงๆไพ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะขนาดใช้หลายสำรับนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการคุณในชีวิตมากๆเลย I need you ค่ะอืมต้องการคุณมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับชาวธาตุน้ำหวังว่าคงจะนอนหลับฝันดีนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะแอดไลน์มาเลยก็ได้ค่ะใส่ตัวแอดนะแล้วก็ kwangtarot ค่ะเอ่อกวางฝากกดไลค์นิดนึงนะคะแล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย